สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ อัปเดตข่าวฟุตบอลในยุโรปฤดูกาล 2021-2022 เริ่มต้นที่ข่าวแรกนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาอัปเดตล่าสุดถึง 2 แข้งดังของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเจสซี่ ลินการ์ดและเอดิสัน คาวานี่ที่ส่อแววโบกมืออำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ โดยลินการ์ดโชว์ฟอร์มได้ดีระหว่างย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดแบบยืมตัวเมื่อกลางซีซั่นก่อน ซึ่งตัวเขากลับคืนสโมสรต้นสังกัดที่แท้จริงในฤดูกาลนี้ พร้อมกับความหวังที่จะได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมากขึ้น แต่สถานการณ์กลับไม่ต่างจากเดิม เมื่อแทบไม่ได้รับโอกาสลงเล่น ซึ่งตัวเขากำลังจะหมดสัญญากับทีมในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า และฟาบริซิโอ โรมาโนก็รายงานว่า นักเตะจะย้ายออกไปทันทีเมื่อเป็นอิสระ และถึงตอนนี้เจ้าตัวก็เคารพสัญญาที่เหลืออยู่กับทีม และฝึกซ้อมอย่างมืออาชีพ ขณะที่เอดิสัน คาวานี่ที่ต่อสัญญากับทีมออกไป1ฤดูกาลเมื่อช่วงซัมเมอร์ แต่ว่าแทบไม่ได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอเหมือนปีก่อน เนื่องจากประสบปัญหาการบาดเจ็บตามเล่นงานอย่างต่อเนื่อง จนราฟ รังนิกต้องทนส่งคริสเตียโน โรนัลโดลงสนามแทบทุกนัด ซึ่งโรมาโนบอกว่าเอดิสัน คาวานี่กำลังมองหาทางเลือกกับสโมสรใหม่ หลังหมดสัญญาเช่นกัน เจมี่ วาร์ดี้กองหน้าของเลสเตอร์ซิตี้วัย 35 ปี สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงช่วยทีมได้อีกครั้งในรอบ 2 เดือน ด้วยการลงมาเป็นตัวสำรองในเกมเจอเบอร์ลี่ และทำได้ 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ โดย 1 ประตูในเกมนั้นทำให้เป็นประตูที่ 94 แล้วที่วาร์ดี้ทำได้นับตั้งแต่อายุเข้าหลัก 30 ทำลายสถิติของเอียนไลท์อดีตศูนย์หน้าของอาร์เซนอลเรียบร้อย เรอัล มาดริดตัดสินใจที่จะขายมาโก อาเซนซิโอออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากตัวนักเตะไม่พร้อมที่จะคุยสัญญาใหม่ ส่งผลให้ทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลที่หมายตามมานาน พร้อมเข้าเจรจาซื้อทันที จากการรายงานของสปอร์ตโม แซจี้โรเบโตเหลือสัญญากับบาร์เซโลนาจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้ ซึ่งมีแนวโน้มสูงที่นักเตะจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ และย้ายออกไปแสวงหาความท้าทายใหม่ๆ เพราะเขารับรู้สถานการณ์ของตัวเองเป็นอย่างดี ว่าบทบาทเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆ โดยอาสื่อสเปนรายงานว่าตัวแทนของสโมสรลอสแอนเจลิสกาแล็กซี่ได้เดินทางมาที่สเปนเพื่อหารือกับโรเบโตเรื่องโอกาสการย้ายทีมและรายละเอียดสัญญาในเบื้องต้น ซึ่งดาวเตะสารพัดตำแหน่งสามารถเจรจาและตกลงสัญญาล่วงหน้าได้ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมาแล้ว ปาโบลอนโกเรีย ประธานสโมสรโอลิมปิกมาร์เซยยืนยันว่าสโมสรจะซื้อขาดมาเตโอ เกนดูซี่กองกลางของอาร์เซนอลหลังจบฤดูกาลนี้ โดยมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสย้ายมาเล่นด้วยสัญญายืมตัว พ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาดที่มีเงื่อนไขระบุว่าเขาต้องลงเล่นอย่างน้อย 38 เกม ซึ่งล่าสุดเขาก็ลงเล่นครบตามเงื่อนไขแล้วทำให้มาร์เซยเตรียมเซ็นดาวเตะวัย 22 ปีร่วมทัพแบบถาวรในซัมเมอร์นี้ โดยนักเตะจะเซ็นสัญญาถึงปี 2025 เดอะซันรายงานว่านักเตะซีเนียร์บางคนของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ไม่พอใจกับนิสัยบางอย่างของจูดเบลลิงแฮม โดยเฉพาะพฤติกรรมที่แสดงออกท่าทางก้าวร้าวใส่นิโกชู และอักเซลวิเซลสองรุ่นพี่ในทีม ซึ่งในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟนัดที่ 2 เสือเหลืองเสมอกับเรนเจอร์ 2-2 เบลลิงแฮมได้ตะคอกใส่นิโกชูว่าเล่นด้วยฟอร์มที่ย่ำแย่ รวมถึงเคยเถียงและเมินคำแนะนำของอักเซลวิเซลในช่วงพักครึ่งเกมเสมอเอาบวก 1-1 นัดล่าสุดด้วย ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ถ้าหากชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ